ท่านวยโยค้าวจรทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้พูดถึงนรกที่เรียกว่าเวจีมหานรกพูดมาพูดไปพูดมากเกินไปเลยทิ้งเรื่องสำคัญเสียเรื่องหนึ่งคือลักษณะที่อาการที่ตายไปตกนรกท่านบอกว่าทำบาปท่า,า,ทาไหน ต้องไปเสวยผลในบาปท่านั้นวันนี้ขอย้ำสักนิดหนึ่งนั่นก็คือว่าอย่างพระเทวทัตทําบาปในท่ายืนเรืยท่าเดินด้วยถ้าก็เลยทางแข้งต่างขาทางแขนมันก็ท่ายืนมันก็ท่าชี้ฝังอํานาจสําหรับพระโกกาดีกะนั่งอยู่ในท่าที่เรียกเหยียดขาไปนิดหน่อยแล้วก็ตั้งเข่านิดหนึ่งเอามือรัดเขา่า โตหอกตรึงอยู่ในลักษณะท่านั้นเพราะว่าพระโกการิกะเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นลูกน้องของพระเทวทัตไม่ใช่เป็นผู้แสดงอำนาจด้ยตนเองเป็นเพียงว่ารับบัญชาจากพระเทวทัตก็เลยอยู่ในลักษณะที่ท่านั่งไม่ค่อยเรียบร้อย <c oughs> นี่สําหรับท่าของบุคคลผู้ฆ่าสัตว์ คือทุบหัวปลาบ้างสัตว์เล็กบ้างทำกินเป็นอาหารก็ไปนอนถูกอาการตรึงอยู่หมดขยับเขยืนไม่ได้มีสภาพเหมือนกันถูกไฟเผาทั้งหกทิศพอตรึงหมดแต่ว่ามีค้อนไอ้เจ้าคอนนี่มันตีไปอัตโนมัติตีหัวให้แตกทะเละลงมาก็หัวแตกเลยกระจายหัวเกิดขึ้นมาใหม่มันก็ตีใหม่ พระเดี๋ยวเดียวหัวก็เกิดขึ้นมาใหม่มันก็ตีใหม่ตีที่ไรหัวกระจายทุกทีาการอย่างนี้ก่อนที่เขาจะตีสัตว์เขาจับสัตว์ให้นอนเสียก่อนแล้วอีกลักษณะหนึ่งก็คือคนฆ่าหมูก่อนจะฆ่าเขาจับหมูนอนลงก่อนเขาก็ต้องนอนเหมือนกันแล้วก็โถหอกตรึงทั้งหมดแล้วก็มีมีดนรกมืดมีดใหญ่ เฉือนคอลึกลงไปประมาณครึ่งเล่มเฉือนอยู่อย่างนั้นแบบก็ลงเรื่อยเรื่อยไม้มีธรรมการอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะสิ้นกฎของกรรมนี่ลักษณะอาการอย่างนี้ตามพระบาลีที่กล่าวว่าคนทำบาปในท่าไหนต้องไปเสวยทุกขเวทนาในท่านั้นแต่ความจรงิงไม่ใช่ท่าดีทำไม่ใช่ท่าที่กำลังจะทำเป็นท่าที่จับเขาเป็นผู้ถูกกระทำ ในการแปลพระบาลีในด้านพระปริยัติถ้านยังบอกว่าการปริยัติจะปฏิบัติไม่จะหักขัดกันเพราะปริยัติดูหนังสือไม่เข้าใจสําหรับฝ่ายนักปฏิบัติเขาเห็นมาเองเขาเข้าใจแต่ว่านักปฏิบัตินี่ก็ต้องเลือกเหมือนกันเลือกได้เฉพาะพวกที่ได้ทิพยคุยานบ้างจะเพราะที่ได้พิญญาสมาบัติบ้าง หรือว่าได้ปัญญาเล็กที่เราเรียกว่ามาโนโมยิธิบ้างยังจะสามารถติดตามคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระพู้มีพระภาจะเจ้าได้นี่ย้้ำพระอเวจีมหานรกนิดหน่อยเพราะว่าพูดค้างไว้ต่อไปก็จะพูดถึงนรกบริวารของนรกขุมใหญ่นรกหนึ่งขุมนรกใหญ่หนึ่งขุมมีบริวารสิบหกขุม เธอทิศละสี่ขุมออกจากนรกขุมใหญ่แล้วต้องผ่านจะไปด้านไหนก็ตามต้องผ่านนรกบริวารสี่ขุมเหมือนกันหมดแต่อย่าลืมว่านรกทั้งสิบหกขุมนั้งสีทิศนี้มีลักษณะการลงโทษเหมือนกันเป็นการให้สัตว์ทั้งหลายที่ออกจากนรกขุมใหญ่ผ่านสี่ขุมแล้วก็แล้วกันไปไม่ต้องเลี้ยวมาตกทั้งสิบหกขุม ด้วยความจริงแค่สี่ขุมก็อาการหนักอยู่แล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วทรงตัดไว้อย่างนี้นี่ก็จยขอพูดย,อย่อๆเพื่อเป็นแนวทางสําหรับท่านทั้งหลายเวลาไปดูนรกจะได้รู้จักว่านรกนั้นมีอะไรอยู่บ้างไม่ใช่ดาทรงเดชองค์สมเด็จพระบระม,มโลกรเชฐ์ทรงตัดว่านรกทั้ง สิบหกขมนันมีชื่ออย่างนี้คือไม่ชื่อเหมือนกันบอกชื่อสี่ขมอุสุทธนรกท่านรวมเรียกว่าอุสุทธนรกคือว่ารวมเรียกอุ่าอุสุทธนรกเพราะว่านรกทั้งสี่ขมสิบหกขมเรียกชื่อเหมือนกันหมดเป็นชื่อค่ค้าสนักงานใหญ่แ้ากล่าวว่าอุสุทธนรกนี้ล้อมรอบเป็นบริวารของนรกขมใหญ่แปดขมขุม,มละสิบหกขม เพราะฉะนั้นอุสุธนรกนี้จึงมีรวมกันอยู่หมดทั้งหมดทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบปดขุมคือหนึ่งล้อมรอบชั้นสันชีพนรกสิบหกขุมสองล้อมรอบกาดสุตตนรกสิบหกขุมสามล้อมรอบสังคาตนรกสิบหกขุมสี่ล้อมรอบโลรุวะมหานรกสิบหกขุมห้าล้อมรอบมหาโลลุวะมหานรกสิบหกขุม หกล้อมรอบตาปะมหานรกสิบหกขุมเจ็ดล้อมรอบมหาตาปะมหานรกสิบหกขุมแปดล้อมรอบเอเวจีมหานรกสิบหกขุมรวมเป็นอุสุตนรกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดขุมทึงกล่าวต่อไปเพราะ,ราะฉะนั้นจะก,กล่าวถึงอุสุตมนรกเพียงแค่สี่ขุมซึ่งล้อมรอบเป็นบริวารในทิศบรุรภาของมหานรก คุ้มที่หนึ่งคือสันชีพนรกเท่านั้นเพราว่าอุสทพนรกในทิศอื่นๆก็ดีและในที่ล้อมรอบเป็นบริวารดีในมหารรกอื่นๆก็ดีมีเช่นมีชื่อเหมือนเอนกัน <c oughs> ต่างกันในเพียงว่าจะมีโทษหนักเบากว่ากันเท่านั้นหมายถึงว่าสําหรับนรกที่ล้อมรอบสันชีพนรกก็มีโทษเบาลงโทษเบาไปนิดหนึ่ง นาขุมที่สองที่สามที่สี่ก็ทวีคูณขึ้นไปแต่การลงโทษคล้ายคล่งกันถ้าเหมือนกันแต่หนักเบากว่ากัน <c oughs> เดี๋ยวนี้สำหรับนรกขุมที่หนึ่งเรียกว่าคูถานรกนี่นังขออภัยกำลังเป็นหวัดค <c oughs> ันพ้นท่านบอกว่าคันพ้นโทษจากนรกขุมใหญ่แล้วห้าเซกรรม ยังไม่สิน้นสัตว์ในนรกทั้งหลายก็ต้องเคลื่อนออกจากนรกคุ้มใหญ่ไปรับทุกข์ะโทษอยู่ในนรกบริวานที่ใกล้ชิดมหานรกเป็นอันดับที่หนึ่งต่อไป <c oughs> นรกบริวานที่ตั้งอยู่ใกล้ชิดกับมหานรกเป็นอันดับที่หนึ่งมีชื่อว่าคูถานรกก็คูถานรกนี้ที่เต็มไปด้วยโหมหนอนเป็นมากซึ่งแต่ละตัว ก็มีปากแหลมคมเหมันเข็มทั้งตัวก็อ้วนพีใหญ่โตเท่าช้างสารและดูน่าเกลียดน่ากลัวมากไม่เห็นสัตว์นรกตก,กลมาถึงครูฐานนรกนี้เจ้าหนอนนรกเล่านั้นก็แสดงความอาการยินดีมีความหิวขึ้นมาทันที <c oughs> ดีใจมากเข้ามาได้กันล้อมกันกัดสัตว์นรกนั้นต่างพากันแทะกัดกินเนื้ออย่างอริดอร่อยจนกระทั่งเหลือแต่ก,กระดูกเมื่อเหลือแต่กระดูกก็พาก,กันกัดกินกระดูกต่อไปให้รับทุกเวทนาอย่างสาหัสนอนนรกบางตัวที่ตัวยังเล็กพอเข้าไปถึงไกาอันใหญ่ตัวกว่าของสัตว์นรกแล้วก็พากัน ไตเข้าไปในปากไปกัดกินไส้ใหญ่ไส้น้อยตับไตปอดแล้วก็ลอดออกมาทางเบื้องถารเบื้องล่างบ้างข้างบนบ้างกัดกินอวัยวะภายในเสร็จแล้วก็ออกมาจากปากแลดูหน้าสีสเย e นบรรดาสัตว์ทั้งหลายนรกทั้งหลายเหล่านั้นต้องเสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสจงกว่าจะสิ้นกรรมสิ้นกรรมนี้ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ถ้าไม่ได้บอก นี่จำไว้ก่อนแล้วกัน <c oughs> สำหรับท่านที่ได้มโนวิธิจงอย่าลืมจำชื่อให้ดีดูลักษณะให้ดีอย่าลืมว่าตามพระบาลีท่านพูดไว้เป็นตัวอย่างเท่านั้น้การที่ถูกกัดถูกกินถูกทึ้งแบบนี้มันจะเจ็บปวดอย่างไหนก็ลองคิดเอายุงกัดเรานิดเดียวเราบอกว่าเจ็บมดกัดนิดเดียวบอกว่าเจ็บนี่แกกินเนื้อเถือเนื้อเถือหนังเถือไส้ตับไตไส้ปอด แล้วก็จงอย่าลืมว่าเหลือแต่กระดูกนะแกไม่ตายเนื้อหมดไปนอนเลิกแทะเมื่อไรเนื้อเกิดมาใหม่นอนก็แทะใหม่ต้องรับผลกรรมอย่างนี้ไปจึงกว่าจะสิ้นโทษผมว่าอย่าลงเลยดีกว่าครับนรกสำหรับนรกขุมที่สองชื่อว่ากุกกุลละนรกแต่งกล่าวว่าเมื่อพ้นโทษจากคูถานนรกแล้ว หากเซกกรรมยังไม่สิน้นจะสิ้นอะไรต้องผ่านนรกนี่แล้วต้องไปยมโลกียนรกออกจากนั้นต้องเป็นเปรตออกจากนั้นต้องไปอสุรกายออกจากนั้นยังเป็นสัตเดรันน้อยนักที่จะตกเฉพาะนรกเพียงเท่านั้นแล้วก็พ้นไปต้องเป็นคนที่คนที่มีกรรมน้อยเบาเขามาก เ่าบอกว่าเศษกรรมยังไม่สิ้นไปสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นก็ต้องเคลื่อนออกจากไปรับออกไปรับโทษอีกในอุสุนรกอันดับที่สองที่เรียกกันว่ากุกุลนรกก็ในกุกุลนรกนี้เต็มไปด้วยเท่าเริงไอ้เท่าเริงก็คือเถาวันมันร้อนแดงเป็นเหล็กร้อนฉานเป็นเด็ก สำหรับเผาสัตว์นรกทั้งหลายได้รับทุกขเวทนาให้กล้าแข็งสัตว์นรกทั้งปวงมาถูกเท่าริงอันร้อนแรงเผาศีรษะให้ย่อยยับละเอียดไปเป็นจุนย่อมได้รับทุกขทรมานอย่างสหาหัสให้เท่าริงน,นี้ออ,อกเขาจะพลาดไปเท่าคือฐานหม่ว่าฐานละเอียด มันมีความร้อนแรงจัดตกพุบลงไปมันก็เผาจนไหม้ร้อนจะร้องจะโอดจะโอยไม่มีความสําคัญเขาทั้งหลายอย่างนั้นเหล่านั้นไม่มีใครเมตตาปราณีเมื่อร่างกายถูกบทขยี้ถูกเผาจนละเอียดแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ถูกเผาอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะสิ้นโทษนี่กดเครื่องกรรมนิดหนึ่งเราก็ต้องไปตกนรกขุมใหญ่แล้วกลับมาเล่นนรกขุมเล็กอีก เราต้องคิดกันนะต้องคิดกันแระมัดระวังหน่อยสามอสิตะปะตะนรกแทนบอกว่าพอพ้นจากกำแพงแห่งกุกุลนรกแล้วก็มาถึงนรกบริวารแห่งอุสุตนรกอันดับที่สามที่เรียกว่าอสิตปะตะนรกอสิตปะตะนรกนี้มีไม้มะม่วงใหญ่ซึ่งมีใบดกครึ่มอยู่หลามาก มีมากนะผมจะว่าตามบาลีภาษาฉัจะขัดแล้วต้องดัดแปลงนิดหน่อยและดูประหนึ่งท่านบอกว่าเหมือนกับสวนอุทยานมีความสวยสดงดงามน่ารักแล้วก็มีใบคึ้มมีใบหนากว้างใหญ่ไพศาลเป็นเป็นบริเวณกวา้างสัตว์ตั้งหลายนรกถลังเหล่านั้นมีความที่มีกรรมยังไม่สิ้นมาหลุดพ้นจากกุกกลนรกแล้วก็มาถึงอสิปะตะนรก เลยเห็นสวนมีต้นไม้ซึ่งต้นไม่เคยเห็นมาในการก่อนแต่งก็ดีใจพากันกล่าวว่ากลาก่าวแก่กันและกันด้วยภาษานนกัว่าเราทั้งหลายเป็นผู้คนมีบาปเอ่ยมาเถิดเราพากันไปอาศัยในสวนมะม่วงนะั้นเถิดคงจะมีความสกายสุขใจเพราะาเราได้รับทุกข์ทรมานมามาก ต่างคนต่างก็ดีใจว่าดังนั้นแล้วเขาก็ชนกันเพื่อจะไปนั่งไปนอนเล่นใต้ต้นมะม่วงนั้นแต่พอเข้าไปยังไม่ทันที่จะได้นั่งเด่นนอนตามที่ตั้งใจต้นมะม่วงก็กลายเป็นต้นมะม่วงนรกแสดงความเป็นมะม่วงนรกให้ปรากฏชัดนั่นก็คือมีลมพัดมาอย่างแรง ใบมะม่วงที่ดกคึมก็กลายเป็นหอกดำบาบังดาบบ้างหลุดร่วงลงมาถูกร่างกายองสัตว์ขายกระเดดกระเด็นคายกระเด็นไปถูกตรงไหน,นขาดตรงนั้นเลือดแดงฉานฟังไปแล้วก็หลับตานึกไปด้วยไหวกรรมเนี่ยแม้เราถูน้ำนิดเดียวมันก็แย่แล้วเจ้าใบมะม่วงมันเป็นดาบคมกริบหอกคมกริบ ทิ่มแทงไม่เลือกที่ทําให้เป็นแผลเวอะแวะทั้งกายก็มีแข้งขาดขาขา,ขาดเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ตัวขาดก็มีแล้วว่าไอ้ขาดขาดอย่างนี้จะนึกว่ามันขาดไปเลยมันไม่ขาดขาดแล้วก็ติดตๆก็โดนใหม่โดนใหม่แล้วก็ขาดเมื่อบรรดาสัตว์ในโลกทั้งหลายเหล่านั้นต่างกันก็เห็นท่าไม่เป็นเรื่องแล้วไอ้ต้นมะม่วงจังไร เราจะสาใส่มีความสุขกลายเป็นหอกเป็นดาบหล่นลงมาทนไม่ไหวคิดว่าจะเป็นลูกะมะม่วงจะกินห้าอร่อยแต่ังเอิญเ,เป็นหอกเป็นดาบก็พากันเพ่นหนีออกจากบริเวณนั้นอยู่ไม่ได้แล้วทั้งกล่าวว่าในขณนะดเดียวกันก็เกิดความอศัศจรรย์เพราะปรากฏว่ามีกำแพงเหล็ก มีเปลวไฟลุกโชนพุ่งราดแดงโลอไฟแสงไฟก็พุ่งกับมหาสัตว์สัตว์นรกและข้างล่างกับไฟข้างล่างพุ่งมาจากแผ่นดินโผล่โผลขึ้นมาบางหน้าสัตว์นรกไว้ไฟข้างบนเข้ามามาเรียกว่ามาแมานหมดเป็นไฟทั้งหมดอีกคราวนี้ไม่ใช่ต้นมะม่วงแล้ว ตอนมานมงกงเป็นหอกเป็นดาบพื้นแผ่นดินมีกำแพงกั้นไฟพุ่งเข้ามาไฟข้างล่างพุ่งข้ามาไฟข้างบนพุ่งข้ามาแกก็วิ่งอยู่ในบริเวณของไฟก็ลองคิดดูร่างกายเป็นแผลเบื่อว่ามาโดนไฟเผาจะมีสภาพเป็นยังไงเลือดก็แดงฉานวิ่งวนเวียนไปมาท่านก็กล่าวว่าแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีสุนัขในรกร่างกายใหญ่โตเท่าช้างสาร วิ่งมาขบกันกัดกินเลือกอกินเนื้อสัตว์นรกจนเหลือแต่กระดูกนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีแร้งมีกามาจิกกินที่มีปากเป็นเหล็กพายกันมาโฉบเฉียวแย่งกันกินจิกกันกินแบบสบ,สบายๆลองหลับตานึกสภาพแบบถึงนึกสภาพของแบบนี้ว่ามันจะมีทุกขเวทนาขนาดไหนบ้างศึกษากันไว ไม่ใช่มาเล่าสู่กันฟังที่ท่านนหลายคิดว่านรกไม่มีก็ฝึกอภิญญาให้ปรากฏหรือว่าทำรรที่ปิยคุยานให้ปรากฏธรรมโนวิจิให้ปรากฏหรือว่าพิญญาใหญ่ให้ปรากฏอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็สอบสวนคําสั่งคําสอนคําแนะนําขององค์สมเด็จพระบรมสุคตว่านรกตามที่กล่าวนี้มันมีจริงไหม การจริงพูดมันนี่ตามพระบาลีท่านยอดท่าดวการจริงๆจ,จ,จะเสียวสยองหนักจะสยองมากอันนี้ก็ว่ากันไปตามกฎของกรรมอายุเท่าไหร่ท่านไม่ได้บอกต่อไปเมื่อกรรมนี้มันค้นเขตที่จะต้องตกนรกขุมนี้แล้วก็ต้องไปขุมที่สี่เรียกว่าเวตรณีนรกพอพ้นจากกำแพงอาศิปะตะนรกแล้วหมายว่าหมดกรรม หมดหน้าที่ที่ต้องลงโทษจุดนี้ก็เข้าสู่บริเวณอุสุธนรกอันดับที่สี่ซึ่งมีชื่อว่าเวตรณีนรกก็ในเวตรณีนรกนี้เป็นสถานที่เต็มไปได้วยน้ำเค็มน้ำแสบแล้วก็ตั้งอยู่ชั่วกับมีเครือน้ำเหล็กล้อมมเอเอีเครือวัน เคลือไหวเครือไหวน้ําเครือไหวน้ํานี่มันก็เป็นเหล็กล้อมรอบเป็นขอบขันในถ้ำกลางปรากฏว่าเป็นดอกปทุมคือดอกบวัวเยอะแยะสวยข้างๆบริวารบริเวณบริเวณแม่น้ําก็มีเสาวันมีต้นไหวกลางกระแสน้ําก็มีดอกบวัวสวยงามน้ําก็ใสสะอาด บรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเห็นเข้าก็เข้าใจว่าเป็นแม่น้ำที่มีความเย็นน่าอาบน่ากินต่างก็ปลื้มใจยินดีหวังอยากจะเดินดื่มน้ำกินให้สบายมาวิ่งมาโดยเร็วเพราะกายอดอยากเมื่อเมื่อเห็นน้ำก็ดีใจเพราะว่าไม่ได้กินน้ำมานานขั้นพอมาถึงเข้าพอมาถึงก็แล้วก็รีบพากันระโจนลงแม่น้ำ เพราะไฟมันเผาร้อนเต็มทีนี่เห็นน้ําแทนที่จะอยากแต่กินอย่างเดียวก็อยากอาบด้วยเพราะโดดลงไปไอ้เครือไหวมันที่คมกริบมันเป็นเหล็กเห็นแล้วมันเป็นไหวธรรมดาก็มีนหนามเมือนก็หหอก,กระดบับก็บาดร่างกายทําให้เป็นแผลเวอะวะแล้วก็จมอยู่ในน้ําเค็มลองคิดดู เป็นแผลด้วยถูกน้ําเค็มมันก็แถนเจ็บก็ได้ยังไม่พอแถมแสบอีกด้วยเขาต้องไหลย่ยไดนรับทุกขเวทนาอย่างสาหัสแล้วก็ทำไปยังไงต่อไปโอ้หลังจากนั้นก็มีเปลวไฟพุ่งขึ้นจากไหวเจ็บด้วยแสบด้วยมีไฟเผาด้วยแหมหน้าหน้าหน้าเสียดสีอยอง แล้วก็ที่อยู่ในแม่น้ำนั่นเองไฟนรกไหมร่างกายของเขาเขาก็ดำน้ำหนีที่ทำให้ดำแล้วไหมเกรียมเหมือนกับต้นไม้ที่ถูกไฟเผาด้านตั้งอยู่ในป่าเขาบอกว่าบางคนมีร่างห้อยตองแต่งตองแต่งเป็นลียาคล้ายๆกับเครื่องประดับบนหนามหวายร้องดิ่งกระวนกระวายในไม่ช้าก็ตกลงไปในดอกบัว หลนจากน้ำลงไปในดอกบัวไอ้เจ้าดอกบัวก็เป็นดอกบัวเหล็กมีกลีบเป็นคมกลีบบาดบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นและเจ้าดอกบัวนี้ก็ไม่ใช่คมอย่างเดียวนอกจากคมแล้วมันก็ยังแถมมีไฟเสียด้วยเผาร่างกายของเขาไหม้แล้วก็ร่างกายขาดเป็นจุนไม่จุนไปมันก็ดิ้นทรนทรไร วันดูจะเหมือนก็เขาท่านบอกว่าเหมือนกับปลาที่ถูกทุบหัวดิ้นไปดิ้นมามันเจ็บก็เจ็บไฟก็ไหม้ไอร้อนก็ร้อนดิ้นไปดิ้นมาพระตกจากดอกบัวลงไปในน้ําเมื่อถึงนในในจีตอนลงในน้ํานี่เขาก็ดีใจว่าพ้นกรรมทีตอนนี้เองท่านบอกว่าน้ํามันก็แสบมันก็เย็นจัดแล้วก็แสบแล้วก็เค็ม ท่านกล่าวตามพระบีบาลีว่ามากูจะดำลงไปเน้นในใน,ใน,น้ำนี่เถิดหนีแล้วเหรอยจะพบน้ำเย็นให้สบายใจเขาทั้งหลายยังพากันลงไปในน้ำเมื่อในคมเมื่อลงน้ำแล้วก็ดำลงไปเพราะจมน้ําก็พบกับคมมี่คมหออคมดาบในน้ําเขาอีกไอ้น้ําก็เย็นเย็นแล้วก็แสบแสบก็ถูกคมหออคมดาบทำอันตราย แต่กล่าวว่าได้รับทุกขเท,เว,เ,ทเ,วเ,วเวทนาอย่างสาหัสทาให้ร่างกายเบะ่อว่าแหว่งหนักเข้าไปอีกเออมันเป็นแผลอยู่แล้วก็โดนหนักเข้ามาอีกต้องร้องสะดุดงเสียวัหวกลัวด้วยความเจ็บสาหัสเท่านี้ก็ยังไม่พอยังถูกนายนิรยาบาลซึ่งมือถือหอกแหลนหลาวเงื้อเงื้อแล้วก็จ้องจ้วงแทงเอาแทงเอา เหมือนกับมนมุษย์ในโลกเราแทงปลาเออพแทงปลานี่ระวังให้ดีนะแทงปลาที่อยู่ในน้าได้ฉมกเหมือนกันมาแบบเดียวกันนายนิริยาบายก็เก็บเอาสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นเอาขอเกี่ยวลากขึ้นมาบังคับให้นอนหงายบนแผ่นเหล็กที่เผาจนแดงโชนแล้วก็เอาเหลาเหล็กงัดปากให้อ้าขึ้น เอาก้อนเหล็กที่เผายันแดงโชนที่กําลังสุกแดง่ะยัดใส่เข้าไปในปากพอถึงปากปากก็ไม่ตกไปถึงคอคอก็อไม่ตกไปถึงท้องท้องก็ไม่เฮ้ยสืดถึงไส้ใหญ่ไส้น้อยก็ไม่หมดข้างในก็ไม่ไอสัตว์นรกมันก็ไม่ยอมตายร้องคควญครางอยู่อย่างน่าสงสารต่อจากนั้นนายนี่เดีย,น,ดยบบนิเดบานเห็นสัตว์นรก กินก้อนเหล็กแดงร้องควญรครางหนักสวยทุกขเวทนาอย่างนั้นคล้ายกับจะมีใจใจกรุณาจึงร้องถามว่าท่านอยากกินอะไรอยากกินน้ำเลยเพราะนั้นเ็บอกเข้าไปเจ้าอยากกินน้ำและเกินมันร้อนอยากจะกินน้ำเพราะก้อนเหล็กแดงมันร้อนจัดกินน้ำจะได้เย็นเย็นหายร้อนมัน นายเอ็นายนิ่นิบายก็จึงพากันเอาน้ําทองแดงที่เคี่ยวเดือดดีแล้วเดือดพร่านมากรอกลงไปในปากของบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นผู้อยากน้ําแต่พอน้ําถึงปากปากก็พังทําลายพอถึงคอคอก็พังถึงท้องท้องก็พังพินาศตกก็ถึงลาไส้ลาไส้ใหญ่ไส้น้อยก็ขาดกระจุยเรียราดไปแต่ไม่ตายเก่งอยู่ยงคงกระพัน นี่เป็นอันว่ามาตกนรกขุมใหญ่แล้วก็ต้องผ่านนรกบริวารทั้งสี่ขุมอย่าลืมว่าโทษแต่ละขุมทั้งสี่ขุมโทษแบบนี้นรกลึกลงไปทาไรการทุกทรมานมันก็มากไปกว่านี้เป็นอันว่าแท่งกล่าวไว้ตอนท้ายบาลีเหลือเวลานาทีครึ่งท่านบอกว่าท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายอุสุตนรกทั้งสี่นี้ตั้งอยู่เรียงรายเป็นลำดับขึ้นไป ในทิศบุรพาเบื้องหน้านสันชีพน,นกนี่ท่านพูดทิศเดียวนะแม้ในอีกสามทิศก็เช่นเดียวกันเป็นอนุวาตนารกที่ตกน,นรกคุ้มใหญ่แล้วก็ต้องออกมาผ่านน,นรกบริวารสี่คุ้มถ้ากรรมหนักยังไม่สิ้นไปก็ออกจากคุ้มที่หนึ่งของน,นรกคุ้มใหญ่ผ่านน,นรกบริวารสี่คุ้มแล้วก็ไปตกนรกคุ้มที่สองออกจากนรกคุ้มที่สองตกบริวาร สี่ขุมแล้วก็ไปเข้านรกนี่สามว่ากันตามลําดับตามน่ายกดของกรรมอรบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลายอย่าลืมว่าที่บาลีบาบาลีท่านว่าไว้เป็นเพียงตัวอย่างถ้าการรับผลกรรมจริงๆถ้าจะดูกันจริงๆแล้วก็ไปให้เห็นด้วยอำนาจมโนยิทธิที่เรากำลังฝึกกันแล้วหลายท่านนี่กำลังได้อยู่แล้วจะทราบว่า คำสอนขององค์สมเด็จพระบระทีพแก้วที่กล่าวมาไม่มีอะไรผิดและก็ยังน้อยไปกว่าความจริงพราะพูดความจริงให้หมดไม่พูดไม่ไหวเพียงแค่นรกคุ้มเดียวแล้วนั่งคุยไปจนตายมันยังไม่จบมองดูเวลามันก็หมดไปแล้วในวันนี้ก็ต้องขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์ีพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลจงมีแด่สาวกขององค์สมเด็จพระชิตนะพระทศพลโดยทั่วถึงกันสวัสดี